The world of Ultraman card game.
บริษัทซุปปุริยาโปรดักชั่นจำกัดกำลังพาแฟนๆ เข้าสู่จักรวาลอุลตร้าแมนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยเกมการ์ดสะสมเกมแรกที่อิงจากฮีโร่ยอดนิยมของญี่ปุ่น นั่นก็คือเกมการ์ดอุลตร้าแมน โดยเกมการ์ดสะสมนี้จะเปิดตัวในร้านค้าปลีกในวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม 2024 พร้อมการเปิดตัวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมใน 4 ภาษาและ 15 ประเทศและภูมิภาค โดยการ์ดที่พิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่น อังกฤษ จีนตัวย่อ และจีนตัวเต็ม ถือเป็นครั้งแรกที่เกมการ์ดสะสมจะเปิดตัวในระดับโลกใน4ภาษาพร้อมกัน การประกาศครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่อุลตร้าแมนไรซิ่งประสบความสำเร็จ ซึ่งเปิดตัวในเดือนมิถุนายน ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆ และนักวิจารณ์มากมาย จนขึ้นอันดับ 2 ใน Netflix Global Top 10 Film นอกจากนี้ดีไซน์จากภาพยนตร์ยอดนิยมจะปรากฏในเกมอีกด้วย อุลตร้าแมนการ์ดเกมคือการ์ดเกมสะสมรูปแบบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโลกของอุลตร้าแมน ซึ่งเป็นเกมที่เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รวมถึงการ์ดสะสมที่ออกแบบเป็นพิเศษ โดยผู้สร้างที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก นอกจากนี้เกมยังมีการ์ดหายากหลายใบให้สะสม จากนักออกแบบเช่น ฮิโรชิ มารุยามะ นักวาดภาพประกอบของอุลตร้าแมนทีก้า และมาซายุกิโกโตะ นักออกแบบงานสร้างของอุลตร้าแมน มาซายุกิ นากาตาเกะ ประธานและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของซุปปุริยาโปรดักชั่นกล่าวว่า ผมรู้สึกภูมิใจที่เกมการ์ดอุลตร้าแมนจะเปิดตัวกันใน 15 ประเทศและภูมิภาคต่างๆ นับตั้งแต่เปิดตัว Netflix เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน อุลตร้าแมนไรซิ่งก็ติดอันดับ 10 สำหรับการแสดงให้เห็นถึงความน่าดึงดูดใจของซีรีส์อุลตร้าแมนทั่วโลก นอกจากนี้เกมการ์ดอุลตร้าแมนยังมุ่งหวังให้แฟนๆทั่วโลกได้เพลิดเพลินกับเกมการ์ดนี้ การเปิดตัวครั้งแรกจะนำเสนอชุดการ์ดเริ่มต้น 2 ชุดได้แก่ Hero of Hyperspace และ The Bond of Zero โดยแต่ละชุดจะมีการ์ด 50 ใบ แผ่นเกม และ booster pack 1 ชุด เพื่อให้ผู้เล่นมีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับเริ่มเกม เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ผู้เล่นสามารถซื้อ booster pack Guardian of the Earth แยกต่างหากได้ โดยการ์ดสุ่มต่อแพ็คจะอยู่ในแพ็คเดียวหรือกล่อง 24 แพ็ค ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างชุดการ์ดต้นฉบับของตนเองรวบรวมตัวละครที่ชื่นชอบ และสนุกไปกับเกมในแบบของตนเองได้ กลุ่มของ booster Guardian of the Earth แต่ละกล่องจะประกอบด้วยการ์ดมอนเตอร์โกโมราโบราณหายาก 3 เท่า การแข่งขันไพ่อุลตร้าแมนระดับโลกมีกำหนดจัดขึ้นในปี 2025 เพื่อให้ผู้เล่นได้เริ่มแข่งขันอย่างจริงจัง ผู้เล่นที่ชนะการแข่งขันรอบคัดเลือกจะมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่วางแผนในช่วงฤดูใบไม้ผลิ 2026 ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
The world of Ultraman card game.